มา ต่อมาเป็น สาม ดี ชิ้นที่หนึ่ง ขึ้นรูปก่อน อย่างแรกนะ เราจะทำฐานก่อน อันที่ง่ายที่สุดคือฐานนี่แหละ ทำฐานขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมๆ ขนาดของฐาน มีความยาว ความยาวก่อน เอาความยาวก่อน ความยาวสามนิ้ว ความยาวสามนิ้ว กับขนาดสองนิ้วบวกกับสามส่วนสี่ อ่ะ เรียบร้อย ต่อมาแล้วก็ขึ้นเลย ขึ้นรูปมันเลย ความสูงมันคือเจ็ดส่วนแปด ขึ้นรูปลงไป เรียบร้อย ได้เหล็กตันๆมาก้อนหนึ่ง เราจะมาเก็ต เราจะมาตัด ต่อมาแล้วก็ทำเส้นก่อน เส้นอ้างอิงตรงกลาง เส้นหนึ่ง for contact ต่อมาแล้วก็ให้ขนาดตรงนี้เป็นสาม สามส่วนสี่ ได้ขนาดปุ๊บ เราก็สร้างเข้าไปหนึ่งมิล เอ้ย หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนิ้ว อ่ะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย ปิดปุ๊บ อีกข้างหนึ่งเราไม่อยากสร้างแล้ว เราขี้เกียจละ ใช้ mirror เฮ้ย ต้องใช้ mirror ตัวนี้ อันนี้คือของที่เราจะเอาไป คลิกให้หมดเรียบร้อย ได้สองข้างปุ๊บ เราตัดเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนเนี่ยมีใช้งี้ก็ได้ เราค่อยๆขึ้นเหมือนรอบที่แล้ว ก็เหมือนเหมือนที่เราตัดลงไป ใช้ความยาวทั้งหมดก็คือหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง อ่ะ ใส่ไปก่อน นี่คือหนึ่งส่วนสอง บวกกับสามส่วนสี่ อ่ะ เรียบร้อย ความกว้างมันคือหนึ่งนิ้ว ใส่ไปเลย แล้วก็ปิด อันนี้เราก็ไม่อยากสร้างใหม่เหมือนกัน เราทำเส้นตรงกลางขึ้นมา เส้นหนึ่งแบบนี้ ใช้ Mirror Entity แล้วก็ Copy Entity ทั้งหมด แล้วก็อันนี้เป็นกระจก เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นรูปเลย คลิกด้วย ถ้าเกิดมีเส้นเงี้ย ที่ไม่ใช่ Construction Line มันจะถามเราก่อนว่าให้เราคลิกอันไหน คือต้องคลิกเองอะ ถ้าเราไม่ได้บอกไว้ตั้งแต่แรก งั้นความสูงอันนี้ก็จะต้องเป็น เจ็ดส่วนแปดบวกเจ็ดส่วนแปด อ่ะ เสร็จปุ๊บยังไม่ใช่นะ ก็คือ สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหารแปด แล้วก็ลบกัน อืม เหมือนจะไม่ลบไม่ได้ เพราะว่าถ้าลบไปค่าติดลบ ลบไปลบข้างหน้า วางไว้ข้างหน้า ลบ อ่ะ เรียบร้อย ถ้าไม่มั่นใจ เรากดคลิกเลขก็ได้ แล้วก็ใช้ตัวของนี่ measuring วัดเอา เดี๋ยววัดให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เราต้องมาคิดก่อนว่า เจ็ดส่วนแปด บวก เจ็ดส่วนแปด ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวกดคลิกเลขแป๊บหนึ่ง เจ็ด เจ็ดส่วนแปด บวก เจ็ดส่วนแปด นี่ได้ หนึ่งจุดห้า อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องละ เรียบร้อย อ๋อ โอ้ กดผิด เหมือนจะกดเพจมาผิดนะ ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน โอเค ได้ได้ได้ อืม ต่อมาก็เป็น คิวของฝั่งนี้ กดให้มันอยู่ก่อน สูงขึ้นมาขนาดตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อืม คิดว่าน่าจะเป็น หนึ่งส่วนสี่นะ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ ปึ๊บ ทำไว้ก่อน แล้วก็วิ่งเส้นมา ตรงนี้คือหนึ่งส่วนสอง วิ่งมานี่ ปึ๊บ แล้วก็ดูด้วยตรงนี้ว่าเท่าไหร่ เราเขียนไปสามส่วนสี่ เท่าเดิม ถูกต้อง อ่ะ เราจะตัดแค่ตรงนี้ เราก็ทำเส้นมา ให้เป็นสามเหลี่ยมนี้ เรียบร้อย อันที่ใช้ก็ อันที่ไม่ใช้ก็ทิ้งไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร ต่อมาเราก็ทำเส้นตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ Mirror Entity คลิก คลิกที่ Entity ก่อน แล้วก็คลิกที่กระจก อ่ะ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราก็ Extrude Cut ได้เลย เหมือนเดิม ตัดไป ใช้ Up to Next นะ มันจะไปอันที่แบบถึงอันล่าสุดที่มันจะไปถึงอ่ะ มันแตะถึงอันไหนก็คือแปลนนั้น Up to Next อ่ะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ ตรงก้น มันจะมีริมขึ้นมา ตรงนี้ริมกว้างหนึ่งมิล ได้หนึ่งนิ้ว อ่ะ หนึ่งนิ้ว เดี๋ยวผมว่าใหญ่ไป โอเค ถูกถูกถูก มันหลอกตา <laughs> หลอกตามาก อ่ะ ปิดแล้วเราลงมา ความ ความสูงลงมาก็คือ เจ็ดส่วนแปด อ่ะ เรียบร้อย นี่ นี่คืองานชิ้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วของ สาม ดี แต่ของผมเขียนผิดเพนไปหน่อย ผมเขียนหัวเป็นหาง หางเป็นหัว โอเค เรียบร้อย